สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ได้เวลาข่าวกีฬาเที่ยงวันนี้แล้วนะคะ ก็อยู่กับกุ้งแล้วก็พี่แบงค์ค่ะมีทั้งข่าวคราวทั้งพรีวิวพรีเมียร์ลีกแล้วก็จะมีเกมการแข่งขันกีฬาที่เกิดขึ้นในบ้านเราด้วยนะคะ
ครับ ครับ ใช่ครับ ครับ
ไปกันที่จังหวัดพิจิตรกันก่อนเลยค่ะ เมื่อเช้าที่ผ่านมามีการแข่งขันจักรยานถนนและเสือภูเขาชิงแชมป์ประเทศไทยสนามที่สองนะคะ เปิดฉากอย่างเป็นทางการค่ะ สมาคมกีฬาจักรยานแห่งประเทศไทยร่วมกับจังหวัดพิจิตร องค์การบริหารส่วนจังหวัดพิจิตร องค์การบริหารส่วนตำบลวังทับไซได้เป็นเจ้าภาพจัดการแข่งขันจักรยานประเภทถนนชิงแชมป์ประเทศไทยชิงถ้วยพระราชทานคิงส์ภูมิพล และจักรยานประเภทเสือภูเขาชิงแชมป์ประเทศไทยชิงถ้วยพระราชทานพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า เปิดฉากสนามที่สองเป็นที่เรียบร้อยที่จังหวัดพิจิตรค่ะ โดยจักรยานประเภทถนนจะแข่งขันกันที่สนามจักรยานสรานจิตมงคลสุขภายในโครงการบึงสีไฟเฉลิมพระเกียรตินะคะก็อยู่ในตัวเมืองของพิจิตรบรรยากาศเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมาค่ะได้รับเกียรติจากนางสาวธนยาในพินิจท่านผู้ว่าราชการจังหวัดพิจิตรเป็นประธานในพิธีเปิดการแข่งขันในรายการทรามเทรลจัดกันที่บริเวณหน้าหอชมนกนะคะภายในบึงสีไฟท่านผู้ว่าราชการจังหวัดพิจิตรท่านก็บอกค่ะว่ายินดีต้อนรับนักปั่นจากทั่วประเทศเลยโดยทุกภาคส่วนของจังหวัดและประชาชนในพื้นที่ร่วมแรงร่วมใจกันจัดการแข่งขันอย่างดีเยี่ยมเลยนะคะรวมทั้งช่วยกันปรับปรุงสนามแข่งขันทั้งที่บึงสีไฟจุดชมวิวเขาดินตำบลวังทับไซอำเภอสากเหล็กด้วยจนณตอนนี้พร้อมทุกด้านแล้วค่ะ
ค่ะเนื่องจากสนาม กีฬาไอ้สนามจักรยานของพิจิตรเรานะคะได้รับพระมหากรุณาธิคุณจากพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนะคะเสด็จมาทรงเปิดเราตั้งแต่ ยี่สิบสาม มีนาเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะทำให้เป็นที่รู้จักของทั่วประเทศแล้วก็เราเองในจังหวัดพิจิตรเองก็พยายามช่วยกันทุกภาคส่วนนะคะปรับปรุงบำรุงรักษาให้อยู่ในสภาพที่สมบูรณ์เป็นที่ พอใจของทุกคนนะคะที่มาใช้สนามจักรยานแห่งนี้นะคะก็หวังว่าจะสร้างความประทับใจได้อีกครั้งหนึ่งนะคะในการแข่งขันในวันนี้ค่ะ ในส่วนของสนามแข่งขันจักรยานเสือภูเขานะคะที่อยู่ที่ ตำบลวังทับไซอำเภอสากเหล็กนะคะอันนี้เราได้มีการปรับปรุงแล้วก็พัฒนาอยู่เป็นระยะรวมทั้งได้รับความร่วมมือจากชุมชน ในคนในท้องถิ่นนะคะมีความตื่นตัวกระตุ้นมาช่วยกันแล้วก็ ทุกชุมทั้งคนทั้งชุมชนรู้สึกว่าการแข่งขันครั้งนี้ช่วยชุมชนเขาได้มากทำให้ชุมชนเป็นที่รู้จักแล้วก็มีคนเข้ามาเยี่ยมเยียนแล้วก็เข้ามาท่องเที่ยวในชุมชนเป็นอย่างมากค่ะพวกเราพร้อมที่จะดูแลแล้วก็จัดการแข่งขันให้นักนักกีฬาที่เข้ามาแข่งขันมีความสุขสนุกในพื้นที่ของเรา
สำหรับในวันนี้นะครับจะเป็นการแข่งขันจักรยานประเภทถนน รายการ Time Trial เส้นทางเป็นรูปแบบ circuit ครับที่สนามจักรยานสรานจิตมงคลสุข ภายในบึงสีไฟเฉลิมพระเกียรติ ระยะทางรอบละ สิบจุดสองแปด กิโลเมตรนั่นเองนะครับ
ใช่ค่ะก็รอเชียร์กับนักปั่นทั่วประเทศได้นะคะเพราะว่าการแข่งขันก็จะเกิดขึ้นสุดสัปดาห์นี้ค่ะตั้งแต่วันที่
ครับ
ยี่สิบ จนถึง ยี่สิบสอง กุมภาพันธ์เลยนะคะ